คุณเคยเกิดปัญหาเหล่านี้หรือไม่ เมื่อคุณอยากได้เครื่องเล่นเกมที่สามารถเล่นได้ทั้งในบ้านและก็นอกบ้าน เพื่อที่จะได้อรรถรสในการเล่นเกมที่ต่อเนื่อง ตอนนี้มันสามารถเป็นไปได้แล้ว เมื่อคุณมีเจ้า Nintendo Switch
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวอย่างตรงไปตรงมา นี่จะเป็นการรีวิวของครั้งแรกของช่องเรานั่นเองครับ ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้า Nintendo Switch ตัวนี้นี่เอง ซึ่งตอนแรกที่ผมไปซื้อนั้นผมอยากจะ ได้ Mini Family Computer มากกว่า เพราะว่าผมชอบในความคลาสสิกของมันนะ แต่ว่าพอเห็นเจ้าเครื่องนี้เพราะว่ามันสามารถเล่นได้ทั้งในบ้านและก็นอกบ้านด้วย ผมเลยสนใจที่จะซื้อมันมา ซึ่งมันก็โคตรแพง เพราะฉะนั้นเราอย่ามาเสียเวลาเลย เรามาเริ่มรีวิวกัน
ในกรณีที่คุณอยู่นอกบ้านกำลังรออาหารที่สั่งที่นานมาก ขอแค่คุณมีเจ้าเครื่องเล่นเกมนี้คุณก็สามารถเล่นเกมฆ่าเวลาได้ ด้วยเจ้า Nintendo Switch
ซึ่งเจ้ากล่อง Nintendo Switch ตัวนี้นั้น แพ็คออกมาได้ สวยงามและรูปแบบดีไซน์ของก็สวยด้วย ดูจากด้านข้างก็เหมือนเป็นการโฆษณาอวยของไปในตัวนั่นเอง โอเค เราจะมาเปิดข้างในกล่องกันเลย ทั้งหมดที่ผมเพิ่งแกะออกมาก็คือทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของ Nintendo Switch ตัวนี้ เริ่มจากอันดับแรกเลยก็คือเจ้า Nintendo Switch ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งเครื่อง Switch ตัวนี้ที่จะเป็นจุดเด่นของของเครื่องเกมตัวนี้ ไอจอตัวนี้นั้นสามารถเชื่อมที่จะไปเล่นในทีวีได้ ต่อด้วยอันดับที่สองที่น่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจของเจ้าเครื่องเกมตัวนี้ก็คือ Joy-Con L กับ R สิ่งที่มันทำให้น่าสนใจในการที่คนเขาจะเข้าซื้อเครื่องเกมตัวนี้ก็คืออันดับที่หนึ่ง มันสามารถถอดออกจากเครื่องเกมได้ ข้อที่สองมันสามารถเอาไปประยุกต์เล่นกันหลาย ๆ อย่างได้ อันที่สามเลย สาย เอ ซี adapter ปลั๊กนี้มันเป็นปลั๊กอะแดปเตอร์ของอันอื่น เพราะฉะนั้นเราควรจะซื้ออะแดปเตอร์แปลงไฟมาด้วยนะครับ ซึ่งมันจะแปลงไฟให้เข้ากับไฟบ้านเรา เราจะได้เล่นได้ ต่อมาอันดับที่สี่ สายต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ สายนี้จะใช้เชื่อมในการที่จะเล่นกับทีวีนั่นเอง อันดับที่เท่าไหร่แล้ว ห้า Nintendo Switch ที่ใช้เชื่อมกับ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังของเจ้าตัวนี้นั้น มีไว้ใช้ใส่กับ เอช ดี เอ็ม ไอ และก็รวมถึง เอ ซี Adapter เพื่อที่เราจะใช้เล่นกับทีวีได้ โดยเมื่อสมมุติว่าเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ กับเจ้า เอ ซี Adapter แล้ว เราก็จะเสียบเจ้านี่แล้วก็เล่นได้เลย อันดับที่หก Joy-Con ไว้ใช้เล่นในบ้าน เอาจริงๆนะสำหรับผมถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเล่น Nintendo Switch ในบ้าน คุณจะจับเล่นเกมอย่างนี้เหรอ ก็ไม่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาเลยให้เจ้านี่มาในการที่จะเสียบ เข้ากับเจ้า Joy-Con ตัวนี้แล้วก็เล่นได้เลย ต่อมาอันดับสุดท้าย ซึ่ง หลายหลายคนบ่นกันมากสำหรับคนที่ซื้อ Nintendo Switch นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าก็คือ เจ้า Joy-Con ไว้ใช้ล็อกมือที่ใช้เล่นเกมกับการทำกิจกรรมต่างๆก็คือคนที่เสียบอันเนี้ย บางคนนะ มันดึงออกมาไม่ได้ ซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าจริงไหมท่านอูรู
ไม่รู้ยังไม่ลอง
ซึ่งอันนี้เป็นที่เสียบของเจ้า Joy-Con R แล้วเราจะลองเสียบดู จะเห็นว่าอันเนี้ยมันจะมีล็อกกับไม่ล็อกก็เราจะเสียบไปก่อนนี่ แล้วล็อกเออมันจะล็อก ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนี่ โอเค แล้วพอปลด นี่ดึงอย่างนี้ ไม่ได้ดึงออกยากอย่างที่คิดนะครับ
เมื่อคุณไปจ่ายตลาดคุณก็สามารถเล่นเจ้าเครื่องเล่นเกมนี้ได้ เพื่อที่คุณนั้นจะได้รู้สึกสบายใจในการหาของ ด้วยเจ้าเครื่องนี้ Nintendo Switch
โอเคก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มจากขั้นตอนเบสิกในการทำนะครับ ซึ่งเริ่มจากเจ้านี้ก่อน ความพิเศษของเจ้านี่มีอยู่ละ มีอยู่หลายอย่าง ได้แก่ สิ่งนี้ ได้แก่การเปิดเจ้าตัวนี้ในการที่จะทำให้เจ้าเครื่องสวิตช์นี้ตั้งได้ และก็มีช่องใส่ เอส ดี card ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยด้านล่างที่ตั้งมันสามารถใส่ช่อง เอส ดี card ได้ซึ่ง นี่คือ micro เอส ดี card ที่ผมซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น แปด กิกะไบต์ ซึ่งเราก็สามารถเสียบมันเข้าไปอย่างนี้ได้เลย ก็ปิด นี่เสร็จแล้วใส่ micro เอส ดี card ต่อมาวิธีการใส่ Joy-Con หลายหลายคนนั้น รู้วิธีใส่แน่นอนอยู่แล้วก็แค่ นี่กดแล้วรอดังกรึก อีกอันนึงกดไปกรึก แค่นี้แหละ แต่ประเด็นคือหลายๆคนไม่รู้วิธีถอดออกไงก็คือมันจะมีปุ่มด้านล่างอยู่มันเป็นปุ่มลัดไงกดแล้วก็แช่ไว้สักสองวิแล้วก็ดึงออก อันนี้ก็เหมือนกันกด เนี่ยปุ่มเล็กๆตรงนี้กดแช่ไว้สองวิแล้วดึงออก เนี่ยถอดเสร็จแล้ว ต่อมา ไอ้ Joy-Con อันนี้วิธีการใส่ Joy-Con เข้ากับนี้เวลาในกรณีที่คุณเล่นกับพวกต่อเชื่อมต่อกับ เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งตอนใส่อ่ะมันก็คุณก็ใส่ได้กันอยู่แล้วแหละก็แค่รอ ลากลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงกดกลึกนี่ เชื่อมแล้วเห็นไหมการถอดก็ง่ายมาก ก็ มีจะมีปุ่มดำๆตรงนี้กดแช่ไว้สองวิดึงออก อันนี้ก็กดแช่ไว้สองวิดึงออก แล้วก็ ไปเล่นนอกบ้านกลึกกลึก โอเค มาสู่ Joy-Con อันนี้ ซึ่ง Joy-Con อันนี้ หลังจากที่ผมอธิบายไปช่วงต้น คือมันใช้ล็อกมือในการเล่นกับ อ๋อ ขอบคุณครับ ซึ่ง Joy-Con สองนี้นั้น เป็น Joy-Con ที่ใช้เล่นกับเกมที่มีชื่อว่า One Two Switch ก็คือเกมนี้มันต้องมีเจ้าตัวนี้เพราะว่า เพื่อที่จะล็อกเข้ากับสองอันนี้ ไม่ให้เราหลุดมือนั่นเอง แต่ว่านี่ก็คือปัญหาใหญ่กันหนึ่งครับ ก็คือไอ้เจ้าพวกเนี้ย มีข่าวเขาบอกว่าใส่แล้วดึงออกมาไม่ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู เราจะเสียบเข้าไปอย่างนี้ ซึ่งเหตุผลที่ทุกคนนั้นใส่และดึงออกมาไม่ได้ เพราะว่าใส่ผิดข้าง ก็คือมันจะมีด้านบวกกับด้านบวก แสดงว่าเรารู้ว่าสองด้านเนี้ยมันใส่เข้ากันได้ โอเค ต่อมาดึงออก กดจุด อันนี้จะดึงยากเป็นพิเศษ
เมื่อคุณอยู่ในลิฟต์ คุณรู้สึกว่าลิฟต์นั้นช่างยาวนานเหลือเกินกว่าจะถึงจุดหมาย คุณก็สามารถเล่นเจ้าเครื่องเล่นเกมนี้ได้ เพื่อที่จะรอ ด้วยเจ้าเครื่องเล่นเกมนี้ Nintendo Switch
โอเค เราจะมาพูดถึง สาม พระเอกหลักของเรื่องนี้ในการเชื่อมต่อในเล่นในบ้าน เอ ซี Adapter สายต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ Nintendo Switch ที่ใช้เล่นกับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Nintendo Switch ก่อนอื่นเลย สิ่งนี้ ซึ่งพอเราเปิดมา มันก็จะมีช่องบอกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ซี Adapter ก่อนอื่นเลยแล้วก็เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เอาปลั๊ก เอช ดี เอ็ม ไอ นี้เสียบเข้ากับทีวี แล้วก็สาย เอ ซี Adapter เสียบเข้าไปอีกรอบนึง แล้วก็อันนี้ จากที่ผมได้บอกไปว่าเมืองไทยมันใช้ประเภทปลั๊กอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราควรเตรียมหม้อแปลงไฟอะแดปเตอร์ตัวนี้ไว้ แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ แล้วแต่ว่าปลั๊กคุณจะเป็นแบบไหน ปลั๊กกลมหรือว่าปลั๊กแหลมอย่างนี้ ซึ่งปลั๊ก ซึ่งมันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอก เพราะว่าปลั๊กประเทศไทยบ้านเรามันใช้ได้ทั้งสองแบบ นี่ เสียบอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็เสียบเข้ากับปลั๊กบ้านเรา อันนี้เสียบเข้ากับสายโทรทัศน์ แล้วก็ แล้วเราก็จะเอาเจ้านี่ เจ้า Nintendo Switch เสียบเข้าไป ตะแนน เล่นกับคอมได้แล้ว แล้วก็เราก็เอา Joy-Con สองตัวนี้ที่ถอดออกมา เสียบเข้าไป และนี่ก็คือสำหรับไว้ใช้เล่นในบ้าน ต่อไป เราจะมาลองเทสว่ามันสามารถเล่นในบ้านได้จริงไหม ไปกันเลย
โดย Nintendo Switch นั้นสามารถเล่นได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ รวมถึงสามารถทำให้คนธรรมดาทำเรื่องบ้าบอบ้าบอได้ ยกตัวอย่างเช่น
Ready. Steady. Fire!
Yeah. Oh no!
โอเคครับ ขณะนี้เราก็มาอยู่ในห้องนอนของผมนั่นเอง ซึ่งเราจะมาเซตต่อกับ เอช ดี เอ็ม ไอ กัน มากันเลย อันนี้ก็คือสาย นี่ก็คือเจ้า Nintendo Switch Joy-Con ตัวนี้ แล้วก็เราจะเสียบสายเชื่อม เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปในนี้ นี่ และที่ผมได้บอกไปก็คือปลั๊กมันใช้ไม่ได้ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ที่ซื้อมาเสียบไปเลย เพราะว่ามันหลวม เออ
ช่วยไหม
โอเค จากนั้นเราก็เปิดทีวี ซึ่งเกมที่ผมเสียบใช้เข้าไปก็คือเกมเซลดานั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ท่านดูว่าใช้ยังไง แล้วเราก็เสียบมันเข้าไปอย่างนี้ จากนั้นนี่ เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ แล้วก็โอเค และนี่เราก็เชื่อมเข้ากับคอมได้แล้ว โอ้ มีตายอย่างนี้ด้วยเหรอ ตายทุเรศมาก โดนเผาตาย เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิว Nintendo Switch ของเรา ถ้าเกิดคุณจะตำหนิอะไรก็เชิญตำหนิมาได้เต็มที่เลยนะครับ แต่เพราะว่าคำตำหนิของพวกคุณนั้นสามารถทำให้ผมทำคลิปที่ดีต่อไปได้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปรีวิวแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ และของชิ้นต่อไปที่เราจะมารีวิวกันนั่นคืออะไรโปรดติดตามในคลิปต่อไปเลย เจอกัน ซื้อเลยครับตอนนี้ Nintendo เออเดี๋ยวเกือบลืมไปครับ ถ้าเกิดเราไม่สามารถถ่ายคลิปนี้ได้ถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนอย่างร้านเกมโชคดี ซึ่งร้านนี้นั้นขายเกมทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น PlayStation Xbox Nintendo และเครื่องเกมอีกมากมาย ซึ่งรายละเอียดของร้านนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description box ข้างล่างนี้นะครับ เออ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปกันต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ซื้อเลยครับตอนนี้ Nintendo Switch เครื่องเล่นเกมที่จะตอบโจทย์คุณ สามารถเล่นทั้งได้ในบ้านและนอกบ้าน รีบซื้อเลยครับตอนนี้ก่อนที่จะสายเกินไป